1日1タイ語のフレーズ、旅行の話3。ปีนี้อยากไปที่ไหนในไทยหรอ ปีนี้อยากไปที่ไหนในไทยหรอ 今年はタイのどこに行きたいの？ปีนี้ ปีนี้ 今年。อยากไป อยากไป 行きたい。ที่ไหน ที่ไหน どこ。ใน ใน 中。หรอ หรอ 疑問詞。ปีนี้อยากไปที่ไหนในไทยหรอ ปีนี้อยากไปที่ไหนในไทยหรอ？